อะไรกันเอ่ยตรงนั้น โอ้โหนี่คือการทำสาวพริกแบบรัวๆนะครับช้าเพราะพวกเรานี่แหละ <laughs> คุณแม่นี่อายุกี่เดือนเนี่ย
คุณแม่อยู่
พริกเราเนี่ยไม่ใช่คุณแม่
ยังไม่ได้ถึงเดือน
พริกไม่ถึงเดือน โอ้โหแล้วไปทำไมใหญ่โตขนาดนี้พริกไม่ถึงเดือนเนี่ย
ไม่ถึงเดือน
คนอื่นดูจะเชื่อเราไหมเนี่ย
คุณแม่ใส่ให้หน่อย
ครับสวัสดีครับตอนนี้เราก็อยู่กับเพจ KasetSolution เกษตรติดเทอร์โบอีกเช่นเคย นะครับวันนี้เราพาทุกคนมาดูการทำสาวพริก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  นะครับอันนี้เป็นพริกตระกูลพริกหนุ่มนะครับสายพันธุ์ CR113
ทำไมคะ
อายุประมาณ
จะใส่เองเหรอ ไม่เอา
อายุ1 เดือนได้ไหม
ยกใส่เลย
อายุประมาณ1 เดือนนะครับใครปลูกพริกแล้ว1 เดือนไม่ได้เท่านี้ก็เดี๋ยวถามสูตรได้นะครับ
ขาใส่
อันนี้เป็นสูตรนะครับ
ตรงนี้ ใส่ทางนี้
สูตรของคุณแม่นะครับ
ด้านหลังเป็นก้น
อะไรกันเอ่ยตรงนั้น
แต่อย่าลืมนะคะทุกคน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และกดติดตามช่อง
แม่แล้วทำยังไงอะ
KasetSolution และเกษตรติดเทอร์โบด้วยนะคะ เก้าอี้อัตโนมือ
ทำยังไงต่อแล้วยังไงต่อ
เอาอย่างนี้เหรอคุณแม่
ใช่ดึงให้มันติด
ให้มันสูงๆไว้แล้วก็นั่งไปเรื่อยไงพี่
มาถึงก็นั่งมัดอีกเผื่อมันไม่ให้มันหลุด
เฮ้ยพี่ติงานดี
นะครับ โอ้โหนี่คือการทำสาวพริกแบบรัวๆนะครับช้าเพราะพวกเรานี่แหละ <laughs> คุณแม่นี่อายุกี่เดือนเนี่ย
คุณแม่อยู่
พริกเราเนี่ยไม่ใช่คุณแม่
ยังไม่ได้ถึงเดือน
พริกไม่ถึงเดือน โอ้โหแล้วไปทำไมใหญ่โตขนาดนี้พริกไม่ถึงเดือนเนี่ย
ไม่ถึงเดือน
คนอื่นดูจะเชื่อเราไหมเนี่ย มาแล้วฮะตัวช่วยโธ่กำลังจะเก็บเป็นความลับ
โอ้ไม่ได้ของดีต้องมีบอกต่อ
โอ้โหมันออกดอกแล้วมันออกตุ่มด้วยนะ ตุ่มก็คือเป็นลูก
อืม
เอาดอกก็เด็ดทิ้ง
ทำแล้วแต่ยังไม่สุดหรอกคิดว่าน่าจะต้อง
ดอกก็ไม่เอาแม่
กว่านั้น
ดอกงามไม่ให้เอา
ดอกง่ามแรกเหรอ
ดอกงามแรกไม่ให้เอา
มีหน้าเราเห็นในดอกร่วงเต็มเลยเมื่อกี้
อ๋อเด็ดทิ้งโดน
นี่ดอกงามแรก
เราอะไม่ยอมเด็ดเราห่วงไง
เด็ดทุกอย่าง
เอาง่ามแรกก็อันนี้สิถูกไหม
มันจะได้ เอาง่ามแรกออกจะเป็นไงคุณแม่เอาดอกง่ามแรกออก
มันจะได้แตก
มันจะได้
มันจะได้เป็นสาว
ใช่ไหมคุณแม่ดอกง่ามแรกคืออันนี้
มันจะได้ไปเลี้ยงส่วนต่างๆของมัน
ส่วนอันนี้ไม่ใช่เนาะ
มันจะได้เป็นเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกาย
เอาทิ้งหมด ดอกงามแรกเอาทิ้งหมดนะครับ พี่หนึ่งสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
วันนี้เรามีทุเรียนมาฝากนะครับ
แต่ก่อนเนี่ย
ทุเรียนสั่งมาจากระยอง
ช่วงแรกเขาให้รื้อออกให้หมดเลยนะเนี่ย
นั่นไงทุเรียนปั่น
ก่อนอ่ะ บอกให้รื้อออก เขาให้เก็บหมดพอมาดูเลยเอาตรงนี้ให้เอาออกให้หมดเลยนะเอาบอกให้หมดเลยนะ
คนไหนเนาะ
ไม่รู้
ใครทำใจละทำ
อ่ะเว็บ
รอบที่แล้วบอกให้ออกหมดเลยเด็ดยันยอด
โอ้โหนี่นึกว่ายิ่งใหญ่กว่าใบโหระพาอีก
โอ้ยใบใหญ่มากเลย
ใบใหญ่มากใหญ่กว่าหน้าใครอีก
ใหญ่มาก
นี่ใบพริกเหรอเนี่ย
ใช่แต่พริกใบใหญ่มาก
ทุกคน
โอ้
เขาเอาไปผัดได้นะ
ใหญ่มาก
คุณแม่ไม่บอกความลับนะครับว่าทำไมใหญ่ขนาดนี้
ยอดพริกอะ เอาไปทำกับข้าวได้นะหนา
ขี้วัวขี้ควาย
ขี้วัวขี้ควายใส่เข้าไปนะครับแล้วก็ตัว
ตัวนี้ค่ะ
ทุกที่ ที่เอาเข้าไปเลย
ฉะนั้นมีหน้าล่ะพอปวดขี้ที่ไรวิ่งเข้าสวน
ไม่เข้าสวน เอาเข้าไปให้หมด
ใบใหญ่มากพริกอ่ะ
ประหยัดขี้น่ะ ใหญ่มาก
ไม่ใช่คอกนั้นเหรอคุณแม่ที่เอามาน่ะ ใช่ไหม
ไม่ คอกนี้ก็เอา
ก็ <laughs> เอาทุกคอก
สองใบเต็มมือเลยทุกคน
โหนี่ใบพริกนะฮะ2 ใบเต็มมือนะครับ สุดยอดเหลา
ต้องบอกใบพริกที่ไม่ถึงเดือน
อันนี้คือช่วยทำสาวหรือทำให้มันหัก
ทำซาว
ฮะคู่นี้ <laughs> เอาให้แน่ เอาให้
เอาให้แน่
ยังอยู่ดีมีสุขไหมต้นพริก
หูแต่แบบใบใหญ่มากอะพริกใบไม่ถึงเดือน
ใบใหญ่ครับเราว่ามือเราใหญ่ที่สุดในโลกนะ
ใหญ่มากใช่ อุ๊ย
ใหญ่เท่ามือเราอีก
โอ๊ยเดี๋ยว
ลองมือโค้ชกวินเลย
นี่ดู3 ใบดิ
ลองมือโค้ชกวินทุกคน
เกลียด
สองใบ
โอ้โหนี่ใบพริกนะครับ
น่าเกลียดติดู
โอ้โหมือโค้ชกวินอ้วนสุดอะ
เห็นคนน่าเกลียดไหม
นี่ปรึกษาเลยใบพริกใหญ่มาก
น่าเกลียดมาก
นะคนนั้นไปทำอะไรอ่ะ <laughs> ไม่ไหวแล้วครับหลบแดดไปแล้วหนึ่ง
อันนี้งานดีมากเลย
อันนี้เป็นใบพริก
กลัวมันเจ็บ
ที่เด็ดทำสาวนะครับคือใบใหญ่มากนี่
แต่จริงๆเราน่าจะเอาตรงนี้ออกด้วยไหม
นะครับแทบจะใหญ่กว่ามือคน
ตามันออกนะ ถ้าแกะตาออกเนี่ย
นี่แม่รูดอันนี้สุด
ครับ
นะครับอันนี้ก็ติดดอกมาแล้วนะติดเม็ดแล้วนะ
ถ้าเราหยิกตามันออก มันสิบ่เกิดใหม่อีกเขาสิบ่ได้อัน เขาสิบ่ได้เฮ็ดรอบสอง
และไม่มีร่องรอยไอ้ดอกร่วงเลยอ่ะแม่ ไม่เห็นมีดอกร่วงเหมือนเพื่อนๆเลย
ล่วงสิเด็ดเมื่อกี้
เอ้าคุณไฟร่วงครับ
มีไหม
ล่วงพอดีร่วงก็คือ
ยัง
เฮ้ยมีคนร้อนตัวอีกแล้ว สูตรเราดีไม่มีดอกร่วงนะ
จะล่วงทันที
มีคนออกตัวเมื่อกี้นี้
จะล่วงทันทีถ้าเราเด็ด
ถ้าเด็ดก็ร่วงฮะ สูตรคุณแม่ก็คือเด็ดหมดแล้วก็เด็ดเขาเรียกว่าดอกง่ามแรกออกไปด้วย หญ้าก็เอาออกนะครับพี่น้อง
เห็นหน้ามาแล้ว
มาแล้วใช่ไหมพอล่มแล้วมาแล้วนะครับ
มาแล้วมาเลยจ้า
อันนี้คือความลับของแปลงนะ
<laughs> นี่ค่ะ ช่วยได้ช่วยได้ดีจริงๆ มันรวดดี
มันใหญ่ยาวดี
มันใหญ่ยาวนะ
มันทำให้ ดินมีไส้เดือน แล้วไส้เดือนก็ชอนชัยทำให้รากเนี่ยมันดูดสารอาหาร แล้วมาทำให้ต้นโตโตโต
คุณแม่บอกใช่อันนี้รู้จริง <laughs> เมื่อกี้กำลังเหลือกตามองอยู่โม้ป่ะเนี่ย <laughs> พอเริ่มมีไส้เดือนใช่
ของจริงของจริง
ครับเตรียมดินให้ดีมีชัยไปกว่าครึ่ง
สารปรับปรุงโครงสร้างดิน
ใช่ไหม เขาบอกกินได้
สูตรระเบิดดินสร้างรากกระชากยอด
นี่เหลือ
ต้องถามเจ้าของเขาก่อนว่าเขาฉีดยาอะไรลงไปบ้างครับ
มันสร้างตรงนี้แหละตรงสร้างรากกระชากยอดรากเยอะ
กระชากยอดนะครับไม่ใช่กระชากหัว
กระชากยอดไม่กระชาก กระชากยอด
มันก็กินปกติแล้วก็อี้เนาะแม่เนาะ
กินเยอะๆต้นมันก็โต กินได้ดีมันก็ออกเม็ดให้เยอะ
เรียบร้อยพี่
สุดยอดสุดยอด
สุดยอด
ไม่รักกันจริงไม่บอกนะ
เรายังกินแมลงได้
คุณแม่ได้อะไรมาปรับปรุงดินกับเขาบ้างเนี่ยได้ครบไหม
ครบหมดเลย
ครบหมดเลยมีอะไรบ้างหัวหน้า
หัวหน้า
อุ้ยนี่เหมือนโหระพาจะไปผัดหรือเปล่า
ยอดพริกเอาไปผัด
ไปผัดนะยอดพริกจัดไป เอาหัวหน้าเขาปรับปรุงให้อะไรคุณแม่มาบ้าง
ก็มี
ขาให้เอามาให้เบิด
ยิบซ้ำ
ยิบซ้ำ
ปูนขาว
ปูนขาวน้ำ
อันตากรีน
อันตากรีน ก็ตามสูตรหลักๆของเราคุณแม่เขาขี้เยอะคุณแม่มีขี้ไก่ด้วย มีขี้ด้วยมีขี้ข้างๆด้วยนะเป็นคอกเลย โอ้นะครับเคล็ดลับก็คือแอบเอาขี้วัวข้อข้างๆมาใส่นะครับ
ขี้วัวข้อข้างๆด้วยนะครับสำคัญคือข้อข้างๆนี่แหละที่มันจะ
สำคัญข้อเขาอยู่ตรงนั้นนะ
วันนี้คนงานเยอะ
ไม่รู้ตัวด้วย
วัวมันเปียกมันก็ไม่ใส่
แม่จ่ายเตรียมจ่ายค่าแรงด้วยนะ
มันบ่พึ่ง
ขี้วัวยังไม่ได้ย่อยนะบางแปลงใส่ไปต้นมันเหี่ยว
ต้นมันเหี่ยว
เคล็ดลับคุณแม่บอกต้องตากให้แห้งเอาไดไปผมมานั่งใดไปแห้งแล้วถึงจะใส่แปลง
ต้นมันเอ็นแล้วนี่ต้องเอาเสาหลักปักให้เขาไหมคะ
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรมันแข็ง
แล้วเดี๋ยวมันก็ชู
ต้นมันแข็งแล้ว
เวลาเราขึงเสื้อเราก็ดึง
ตอนเราขึงเสือกนะ
ขึงเสือก
ใช่เดี๋ยวมันจะตรงเอง
คุณแม่ทำไปทำมาแล้วสนุกไหมคะ
สนุกค่ะ
สนุก
เท่าไหร่เวลาทำมันเหนื่อย ถึงสนุก
พอได้เงินแล้วมันจะมันฮะ
มันจะมันตอนขายนี่แหละ
มันตอนขายช่วงนี้กำลังเหนื่อย
ตรงนี้กำลังเหนื่อยนะ
เหนื่อยไม่นาน
คือไม่ต้องทำรอบสองใช่ไหม
ถ้าเด็ดได้ก็ดี
แรกๆนี่เด็ดออกหมดเลยนะคะ
ยัง
ต้องเป็นคนเอาไว้ก่อนเดี๋ยวไปเด็ด
ดอกเอาแต่งาม
เอางามแรก
งามแรกนะไม่ใช่ยอดบน
นะงามแรกคือ
เนี่ยงามแรก
อย่างนี้คืองามแรกป่ะ
เอาแต่งาม
งามล่างสุดอะเขาเรียกงามแรก
เนี่ยงามแรกอะ
ที่มีดอกอะนะเอาออก
เนี่ยงามแรก
แต่ถ้ามันดอกออกข้างบน
ใช่ใช่
อันนี้เราเรียกว่างามแรก
อันนี้คืองามแรกเอาออกเอาดอก
ซึ่งดอกนี้จะต้องเด็ดออก
มันจะได้ไปเลี้ยงอย่างอื่นอุ้ยเป็นนี่
เด็ดเพื่ออะไรคะ
ไม่ต้องแล้ว
เด็ดเพื่อให้มันไม่แย่งสารอาหารนะอาหารมันจะได้ไปเลี้ยงส่วนอื่นๆของต้น
นี่
ทำให้ต้นมันแข็งแรง
ใช่
เอาให้ต้นแข็งแรงไม่ให้มีดอกไม่ให้มีลูก
ครับประสบการณ์
เอาแข็งแรงอย่างเดียว
เลี้ยงลูกครับตอนนี้มันยัง
เลี้ยงตัวเองให้รอด
เอาให้รอดก่อน
เอาตัวเองให้รอดก่อน
นักวิชาการเยอะมากเลยแปลงเนี้ยจะถ่ายใครดี
มัธยมแล้วมีดอก
เพิ่งประถม
เท้าเอวแล้วนะเท้าเอวแล้วอย่า
ตอนนี้เพิ่งประถมเรา
อ๋อแสดงว่าหัวหน้าทัพเนี่ยทำเด็กประถมให้
มีลูก
เราต้องรอให้มันขึ้นมัธยมก่อน
เออ
ตั้งแต่ประถม
ครับ
เลี้ยงตั้งแต่อนุบาล
มันเป็นอย่างนี้นี่เองนี่
ต้องมากใช่ไหมคุณแม่ประมาณนี้เนาะ
โอ้ยเป็นแล้วนี่
ก็ง่ามแรกไงพี่
ง่ามแรกบางทีมันมีสองดอกก็ต้องออกหมดเลยไหม
เอาออกหมดเลย แล้วก็ใบ เอาใบจนถึงง่ามแรก
อันนี้ก็คือง่ามแรกเหมือนกัน
ครับ ใบเด็ดได้อีกนะ ถ้ายังไม่ถึงง่ามแรก
ง่ามแรกเนี่ยมันจะออกครั้งเดียว
ใช่
เป็นไปได้ไหมที่มันจะกลับมาออกอีกอ่ะ
ไม่ใช่ละอันนั้นง่ามสอง
อ๋อเหรอ ง่ามหนึ่งออกลูกหนึ่ง
อันนั้นคนละง่ามละ
นี่ครับ เด็ดให้หมดนะครับ เด็ดปื๊ดปื๊ดปื๊ดให้หมด แล้วก็ดอกเอาดอกออกหมดเด็ดไปแล้วดอกกระเด็นกระดอนไปเลย
พี่ติผมบังหน้า
เอ๊นี่มันยังไม่เดือนหนึ่งแล้วมันออกดอกมันถูกหรือเปล่าคุณแม่
ถูก
ถูกอยู่นะ
แสดงว่า
มันเป็นปกติของมัน แต่เรายังไม่เอาแค่นั้นเอง
ยังไม่เอา
แล้วจริงๆแล้วอ่ะเวลาออกดอกแล้วอ่ะนานแค่ไหนถึงจะมาเป็นลูกคะ
จักเดือนไปค่ะ
สักเดือน
หอดเดือน
ก็ดอกบานมันก็ เป็นลูกต่อมาเลยครับ
คงไม่นานหรอกประมาณ
ครับ
ถ้าบานแล้วมันก็จับลูก
ถ้าบานนะครับ
ข้างบนมีลูกนะพี่มองดีๆนะ มันจะมีเม็ด
มันจะมีเป็นเม็ดตุ่ม
ตุม
ทุกง่ามมันจะมี แต่ถ้าอยากให้ง่ามนี้ง่ามแรกออกอีกก็คือต้องให้มันแทงยอดมาใหม่เนาะ
ๆครับก็ให้ดูต้นพริกอายุประมาณ20กว่าวันนะครับ นะครับ
ดินอันนี้
บางคนเดือนหนึ่งยังไม่ได้เท่านี้นะครับ อันนี้คืออายุ20กว่าวัน ก็ดูต้นสมบูรณ์มาก นะครับ การแตกการอะไรนะครับดอกออกแล้ว นะครับ ดอกง่ามแรกออกแล้วนะครับ แต่ว่าเรากำลังทำสาวอยู่ นะครับ เพราะว่าอันนี้ก็เป็นพริกใหญ่ตระกูลพริกหนุ่ม ก็ทำสาวให้โคนแข็งแรงนะครับ แล้วก็จะได้แตกเยอะ
คือเอาไปผัดได้ไหม
ๆนะครับ แปลงนี้ก็จะมีสูตรเรื่องปรับปรุงดินเป็นหลัก นะครับ ปรับปรุงดินให้ดีมีชัยไปกว่าครึ่งนะครับ คุณแม่บอกว่ามีขี้อะไรก็ใส่เข้าไปนะครับ นะครับ แม้กระทั่งขี้ตัวเอง ไม่ใช่นะ นะครับ ใส่เข้าไปในเรื่องของอินทรีย์วัตถุนะครับ และที่สำคัญก็คือปรับสภาพดินนะครับ ให้เหมาะสมความเป็นกรดเป็นด่างนะครับ แปลงนี้ใช้อันตรากรีน นะครับ เป็นปูนขาวชนิดน้ำหรือ แคลเซียมคาร์บอเนตชนิดแขวนลอย นะครับ อันที่สองก็คือใส่ยิปซัม นะครับใส่ยิปซัมยิปซัมก็จะมีแคลเซียมบวกกำมะถัน นะครับ ช่วยให้ดินเนี่ยนะครับ มันฟูนะป้องกันโรคทางดิน
สาวไว้เนี่ยเขาตั้งใจ
นะป้องกันแมลงเพราะว่าแมลงก็ไม่ค่อยชอบกำมะถันนะครับ
ที่มันมีสองต้นน่ะเป็นเขา
ดูความสมบูรณ์แล้วก็ใส่ขี้ไก่อัดเม็ด
นะปลูกให้มันเป็นสองต้นหรือว่า
นะครับเป็นขี้ไก่ที่ผ่านการหมักนะครับขี้วัวที่เอามาใส่ก็ตากให้แห้งก่อนนะครับ
แต่ยอด
อ๋อ
บางแปลงเอาที่ไม่ได้ตากมาใส่นะครับปรากฏว่าต้นเหี่ยว
เราไม่เอาไว้ต้นเดียวให้มันโตหรือว่ามันแล้วแต่ถ้าสองต้นก็คือสองต้น
มันร้อนนะครับมันร้อนเพราะว่าขี้วัวมันเน่า ขี้ไก่เน่าขี้วัวเน่ามาใส่ก็ทำให้ต้นเหี่ยวแห้งเหลือง นะครับของคุณแม่นี่ตากแล้วนะครับ ตากขี้วัวเป็นเดือนค่อยเอามาใส่นะครับ ก็เลยได้ใบใหญ่นะครับ
ใส่แปลงไว้เลย
อ๋อใส่แปลงไว้เลย
ต้นนี้ใหญ่มากเลยครับ
นะก็จะเป็นสูตรเขา นะครับ
เราใส่แปลงไว้เลย
ขี้วัวขึ้นใบขี้ไก่ขึ้น
ขี้หมูกินหัวขี้วัวกินใบ
ต้น เอาไงนะพี่เอาใหม่
ขี้ไก่กินหมาก ขี้หมูกินหัวขี้วัวกินใบขี้ไก่กินหมาก
ขี้ไก่กินหมากนะครับ
หมายถึง
แปลงนี้มีทุกขี้นะ
ก็คือ
<laughs> มาหมดเลย
เราจะบำรุงอะไรเนี่ยถ้าเราจะ ปลูกมันอย่างนี้เราก็ใช้ขี้หมู
ขี้หมูเยอะหน่อยเพราะเราเอา
กินหัว
อ๋
หัว
เราเอาหัว
อ
ครับถ้าเอาใบเราต้องเอาเป็น
ขี้วัว
อ๋อถ้าให้ใบมันโต
ใบ
ใบมันใหญ่
ถ้ากินหมากก็เป็นขี้ไก่
ขี้ไก่ซึ่งพริกเราก็ต้องการลูก
ครับเราต้องการ
อ๋อคำว่าหมากนี่คือ
เราก็ต้องใช้ขี้วัวขี้ไก่เป็นหลัก
หมากคือลูก
ลูก ก็เลยต้องใช้ขี้ไก่อ๋อแล้วขี้คนอ่ะ
อันนี้เป็นสูตรนะ
ที่คนเนี่ยกินทุกอย่าง
ขี้คนง่ายๆเลย
เจริญ
เหม็น ครับ ต้นพริกอายุประมาณ20 กว่าวันนะครับ สมบูรณ์มากนะครับสมบูรณ์มากเวอร์ ครับตอนนี้คุณแม่ก็ทำสาวอยู่นะครับ ทำสาวทุกปีนะไม่รู้จะสาวไปไหนนะครับ อันนี้ก่อนทำสาวนะครับ นี่ก่อนทำสาว ก่อนทำสาว อันนี้ทำสาวแล้วนะครับทำสาวแล้ว อันนี้ก็ทำสาวแล้วนะครับ
ของเจ้ามันติดแล้วเนาะ
อันนี้เป็นต้นพริกที่ทำสาวแล้วนะครับ กำลังทำสาวนะทำสาวแล้วนะครับ เห็นไหมครับว่าดอกก็ออกนะครับ ดอกง่ามแรกเอาออกหมดเลยนะครับ นี่นะครับ ทำสาวเรียบร้อยแล้วนะครับ นะโอเคนะครับขอบคุณคุณแม่นะครับเดี๋ยวเราส่งคลิปให้สมาชิกดูครับ